สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
การที่เราจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราในฐานะคนพิการใช้ความพยายามน้อยกว่าคนอื่น ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่มีทางเท่าคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น ถ้าโชคดีผลลัพธ์อาจจะเท่าคนอื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าพยายามมากๆเข้าไว้ครับ พยายามมากกว่าคนอื่น เป็นสิบสิบร้อยร้อยพันพันเท่าก็ได้ ไม่มีอะไรมาเป็นตัวการันตีหรอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไง แต่ผมมองว่าถ้าโชคดีผลลัพธ์จะเท่าคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขยันเท่าคนอื่นนะ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เท่าคนอื่นอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมหรือน้องอั๋นกันไปแล้วนะครับถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของน้องอั๋นผู้ที่ต้องอยู่กับความมืดมิดมาตั้งแต่เด็กหลังจากที่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถรักษาดวงตาให้กลับมามองเห็นอีกครั้งได้เนื่องจากจอประสาทตาได้เสื่อมแล้วแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กผู้ชายคนนี้หยุดความฝันเขายังสามารถพัฒนาตนเองสามารถเรียนรู้และสามารถปรับตัวต่อการใช้ชีวิตในสังคมจนประสบความสำเร็จในชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับและวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมหรือว่าน้องอั๋นอีกวันหนึ่งเราจะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าจากการตัดสินใจเข้าไปเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในครั้งนั้นเป็นความฝันจริงๆของน้องอั๋นหรือไม่แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องอั๋นมีความสนใจและหลงไหลในคำว่าเวียดนามจนต้องตัดสินใจไปศึกษาต่อและใช้ชีวิตที่ประเทศเวียดนามจนสามารถเปิดบริษัทสอนภาษาไทยให้กับคนเวียดนามและสอนภาษาเวียดนามให้กับคนไทยได้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบและติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
น้องอั๋นครับจริงๆแล้วพอตอนเข้ามหาวิทยาลัยพี่เข้าใจว่าอั๋นเองก็เลือกลองผิดลองถูกเรียนที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ฮะ ผมก็สามารถเรียนมปลายที่สกลนครได้อย่างราบรื่นแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้ามหาวิทยาลัยเข้ามหาวิทยาลัยก็เรียนนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สองปีแรกเนี่ยโหผมฟิตมากมั่นใจมากแต่พอเข้าปีที่สามผมประมาทผมคิดว่าอ่านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สอบได้เพราะว่าสองปีแรกเนี่ยผมไม่เคยตกวิชาไหนเลยมีแต่วิชาที่ได้คะแนนสูงๆอะไรเงี้ยครับพอมาปีที่สามปุ๊บคือด้วยความที่เนื้อหาของกฎหมายมันเยอะแล้วผมก็ใช้วิธีการแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะสอบแล้วค่อยอ่านแล้วกันปรากฏมันไม่ทันฮะมันก็เริ่มตกพอเริ่มตกปุ๊บเฮ้ยเรารับไม่ได้ว่ะทำไมต้องสอบตกอะไรเงี้ยกลับมาเป็นคนล้มเหลวในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่าสรุปสั้นๆอย่างนี้เลยแต่ผมไม่มีสิทธิ์ถอยเพราะว่าอุตส่าห์มาเรียนแล้วถอยมันก็ทั้งอายทั้งเสียหน้าทั้งเสียเวลาเสียอนาคตเสียเงินเสียทองทุกอย่างและทางมหาวิทยาลัยเขาก็อุตส่าห์ให้โอกาสด้วยก็พยายามเรียนปรากฏว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วสุดท้ายผมก็ไม่สามารถเรียนจบสี่ปีได้พร้อมเพื่อนพอไม่จบสี่ปีปุ๊บคือเหมือนกับใจไม่เอาเลยมันหมดใจอะไรเงี้ยผมก็เรียนแบบสังกตายอะครับเรียนมาเรื่อยแล้วก็ไม่ไปสอบเลยเพราะคิดว่าไปมันก็สอบไม่ผ่านอะไรเงี้ยไม่ไปสอบเสียค่ารถเสียเวลารอซ่อมเรืออะไรเงี้ยอย่างนี้เลยนะครับปล่อยเวลาผ่านไปจนเข้าปีที่เจ็ดมันเป็นปีสุดท้ายซึ่งถ้าผมไม่จบก็คือไม่จบจริงๆก็ต้องออกโดนดีไทยผมก็เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองตั้งสติดีๆว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะผมก็ลองไปสอบแล้วก็อ่านทุกวิชาปรากฏว่ามันผ่านทีเดียวเลยผมก็เลยคิดว่ารู้งี้ทำนี้แต่ปีสามปีสี่นะอะไรเงี้ยพอเรียนจบปุ๊บตอนนั้นผมตีค่าตัวเองไว้เท่ากับศูนย์จริงๆแล้วถ้าใครสามารถได้ใบปริญญาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาเนี่ยถือเป็นเกียรติอันสูงส่งของชีวิตนะแต่สำหรับผมผมมองว่าผมทำมันเสียด้วยน้ำมือของผมเองผมไม่ถือว่าผมมีปริญญาแล้วกันโอเคปริญญาที่ผมมาผมก็รับไว้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แต่ผมไม่ถือว่าผมมีปริญญาผมถือว่าผมเพิ่งจบม
ครับ
หกแล้วกันแล้วผมจะขอทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งทำอะไรดีอะไปสมัครงานก็อาวุธเจ็ดปีเนี่ยไปสมัครอายว่ะอะไรเงี้ยคะแนนก็ไม่ได้สูงและในขณะนั้นเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆทุกคนเริ่มเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาบางคนก็เป็นทนายทนายอะไรก็ว่ากันไปผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถอยู่ในสังคมสังคมนี้ได้จริงๆเพราะว่าทุกคนได้ดิบได้ดีกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตาบอดตาดีล้วนแล้วแต่ได้ดิบได้ดีกันไปแล้วผมล่ะผมคือใคร สุดท้ายผมก็เลยหนีไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักไปกบดานย้ายที่อยู่ทุกอย่างแต่ผมก็มองตัวในแง่บวกว่ามันจะต้องมีวันของเราเราจะไม่มีทางเป็นคนตกต่ำอย่างนี้ไปตลอดแน่ๆแต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรเงี้ย
ครับ
สุดท้ายก็เอางี้ดีไหมฮะเดี๋ยวเราลองเริ่มอะไรใหม่ๆเริ่มจากศูนย์ดีกว่าเพราะให้ไปเรียนโทกฎหมายเนี่ยมันหลอนแล้วไม่เอาละก็เลยเรียนภาษาภาษาอะไรดีอะภาษาอังกฤษเหรอภาษาอังกฤษเราก็แบบไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนชอบศึกษาชอบเรียนรู้ แม้ว่าจะพูดได้บ้างแต่ให้ไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ก็ไม่เอาอ่ะอยู่ๆให้ไปเริ่ม เอ บี ซี ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยสุดท้ายเราชอบภาษาเวียดนามนี่หว่าอะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นเราไปเรียนภาษาเวียดนามแล้วกัน ก็เริ่มเรียนภาษาเวียดนามเริ่มจากอะไรเริ่มจากการหาสาวๆในอินเทอร์เน็ตคุยคือตอนนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆคือผมเป็นพวกว่างงานมีเวลาว่างมากก็เลยหาสาวๆเวียดนามทางอินเทอร์เน็ตคุยเล่นแล้วเขาก็เริ่มสอนเออมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอเวลามันผ่านไปปีนึงผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเรียนเรียนเล่นๆอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะตอนนั้นอายุก็เริ่มเยอะแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคเราจะต้องไปเรียนภาษาเวียดนามอย่างจริงจังที่ประเทศเวียดนามแล้วจะไปยังไงเราจะเอาทุนที่ไหนดูผลการเรียนขอทุนคงไม่ได้แน่ๆเอางี้ละกันเดี๋ยวขอยืมตังค์คุณพ่อคุณแม่ไปดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีก็ต้องไปยืมธนาคารไปกู้ธนาคารไปอีกทีหนึ่งก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ว่าให้ผมได้เริ่มชีวิตใหม่อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคือผมโตแล้วผมคิดได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เชื่อใจผมมาตลอดก็ไปกู้ธนาคารมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ให้ผมไปก้อนหนึ่งแล้วกันแต่ด้วยความที่ผมเองก็ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มีคนรู้จักที่เวียดนามเลยแล้วผมจะไปยังไงผมก็โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันผมก็รบกวนให้เพื่อนๆที่ผมทำความรู้จักทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไปเสาะแสวงหาโรงเรียนทั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดเพื่อที่จะทำการผลิตอักษรเบรลให้ผมแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยไหนที่เขาเปิดหลักสูตรสอนภาษาเวียดนามให้ต่างชาติก็ไปด้วยความที่เราบุกไปเองเลยไม่ได้มีองค์กรไหนเขาให้ความช่วยเหลือผมก็เอางี้แล้วกัน book ตั๋วเครื่องบินไปเลยไปตายดาบหน้าแล้วกันด้วยความที่ผมกลัวว่าชีวิตตัวเองจะไปเจอกับสิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่นู่นผมก็เลยใช้วิธีการนัดเพื่อนจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาพร้อมกันเป็นสิบสิบคนเพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้มีพยานรู้เห็น ปรากฏว่าทุกคนมารับผมที่สนามบินเต็มเลยครับโอ้โหผมรู้สึกปลื้มใจมากและหลังจากนั้นผมก็ให้พวกเขาเนี่ยพาไปทำการเช่าบ้านสมัครเรียนภาษาที่มหาวิทยาลัยที่ไส้ง่อนนะครับก็ดำเนินการทุกอย่างแล้วก็ไปติดต่อโรงเรียนสอนคนตาบอดเพื่อไปขอนั่งเรียนสอนเบรลซึ่งมันก็มีกระบวนการของมันหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนเรียนอยู่ได้ปีครึ่งปรากฏว่าตังค์หมดครับเอ๊ะยังไงต่อดีตอนนั้นเริ่มเราจะเคว้งต่อไปไม่ได้เรามาขนาดนี้แล้วแล้วประกอบกับตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราเรียนได้ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมขอกลับประเทศก่อนแล้วกันไปหาตังค์ก่อนแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นการกลับประเทศไปทำงานอะไรแต่ผมต้องกลับมาแล้วเพราะตังค์หมดสุดท้ายผมก็กลับมาที่เมืองไทยแล้วผมก็ไปสมัครงานที่บริษัท ดี แท็ก เลยเพราะว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงของการเปิดรับสมัครงานพอดีผมก็ไปทำงานที่ ดี แท็ก ปรากฏว่าทำที่ ดี แท็ก อุ๊ยเงินที่หามามันก็ใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเก็บตังค์ไม่ได้สุดท้ายผมก็เลยทำการลาออกจากที่
ครับ
ดี แท็ก แล้วก็มาเริ่มทำเกี่ยวกับแปลภาษาครับก็หาประสบการณ์ไปด้วยหาเงินไปด้วยเริ่มแปลภาษาแล้วหลังจากนั้นก็ เริ่มเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็กลับไปที่เวียดนามเพื่อที่จะไปสอบวัดระดับภาษาเวียดนามเพราะตอนนั้นผมเริ่มมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเรียนปริญญาตรีใบหนึ่งแล้วเพราะว่าการเรียนหลักสูตรพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มีใบปริญญารองรับมันก็แค่นั้นเราไม่สามารถเอาไปทำมาหากินได้ก็เลยไปสืบมาว่าโอเคถ้าอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยที่เวียดนามก็ได้แต่ถ้าภาษาเวียดนามของคุณอยู่ในเกณฑ์อยู่ในมาตรฐานของเขาเนี่ยก็ได้พาสปีหนึ่งก็คือไม่ต้องเรียนปีแรกผมก็อุ๊ยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินเดี๋ยวเราฟิตภาษาเวียดนามเพื่อจะไปสอบวัดระดับความรู้ภาษาเวียดนามดีกว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ผมก็เลยไปสอบที่เวียดนามปรากฏว่าคะแนนออกมาก็เป็นที่น่าพอใจแล้วผมก็เอาใบนั้นนะครับไปยื่นแล้วผมก็ได้พาสปีหนึ่งก็ไม่ต้องเรียนปีหนึ่งไม่ต้องปูพื้นฐานภาษาแล้วประกอบกับไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใดคือในช่วงนั้นน่ะทางมหาวิทยาลัยต้องการที่จะปรับเปลี่ยนหลักสูตรให้นักศึกษาเรียนแค่สามปีพอไม่ต้องเรียนสี่ปีจากที่ผมต้องเรียนสามปีสุดท้ายผมก็เลยได้เรียนแค่สองปีผมรู้สึกดีใจมากและหลังจากนั้นผมก็พยายามตั้งใจเรียนตอนนั้นผมเริ่มสอนภาษาไปด้วยเพราะว่าเราต้องมีเงินมีทองเข้ามาเพื่อจะให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่ไซง่อนที่เวียดนามนะครับก่อนที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยผมก็เริ่มเปิดสอนภาษาไทยให้กับชาวเวียดนามก็สอนไปเรียนไปสอนไปเรียนไปปรากฏว่าอุ๊ยงานหนักมากแต่ก็ต้องสู้ครับเพราะเราโตแล้วเราไม่มีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้บ่อยๆสุดท้ายผลการเรียนออกมาเป็นที่น่าพอใจผมก็ได้ทุนจากทางมหาวิทยาลัยสุดท้ายผมก็ได้เรียนฟรีที่นั่นนะครับเรียนฟรีจนจบสุดท้ายผมก็ได้ที่หนึ่งของคณะมาเพราะว่าผมเอาจริงนะครับก็ได้เกียรตินิยมมาหลังจากนั้นผมก็ไม่คิดว่าผมจะไปหางานอะไรละผมก็เอ้าไหนๆเราก็สอนภาษาไทยให้กับชาวเวียดนามมาก็มีประสบการณ์เริ่มเขียนหลักทรงหลักสูตรอะไรได้เปิดเป็นบริษัทเลยแล้วกันก็ได้น้องที่เป็น
ครับ
partner คนหนึ่งที่เขาให้ความช่วยเหลือมาตลอดขอเอ่ยชื่อนิดนึงชื่อน้องกาวทิมิงเติมเป็นชาวเวียดนามนะครับเป็นชาวเวียดนามแท้ๆก็เข้ามาช่วยเคียงบ่าเคียงไหลร่วมหัวจมท้ายกับผมมาโดยตลอดสุดท้ายก็เปิดบริษัทกันแล้วก็สอนแล้วก็เช่าอาคารสถานที่เปิดเป็นสำนักงานอะไรใหญ่โตแต่พอโควิดมาปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ชั่วคราวไปก่อนแต่พอหลังช่วงโควิดปุ๊บเรามองว่ามันสอนออนไลน์ได้อะไรเงี้ยแล้วคนเขาก็เริ่มโอเคกับการเรียนออนไลน์เพราะการเรียนออนไลน์ไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับใครต่อใครอีกต่อไปแล้วสุดท้ายก็ยาวมาจนถึงตอนนี้ครับ
ครับ
ตอนเรียนที่เวียดนามเองก็ต้องเรียนเบรลต้องอ่านเบรลเบรลภาษาเวียดนามยากไหมครับ
อ๋อ คือผมมองว่าเมื่อเทียบกับเบรลไทยแล้วเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยยากเพราะว่าเขาใช้ตัวลาตินแล้วจะมีหมวกข้างบนเหมือนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็เป็น B C D อะไรตามปกติเหมือนภาษาอังกฤษเป็นตัวอักษรลาตินใช่ไหมส่วนพวกสระเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับถามว่ายากไหมไม่ยากเท่าตัวอักษรไทยนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ผมมาทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันมาด้วยความจับพลัดจับผลูคือผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะคือผมใช้วิธีการแก้ปัญหาเป็นเปราะๆเจอปัญหาอะไรผมก็แก้แล้วสุดท้ายก็มาอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาเป็นครูสอนภาษาไทยให้กับชาวเวียดนามนะครับความฝันของผมไม่ได้มีไม่
อืม อืม อืมฮึ
ครับ
ได้มีอะไรพวกนี้เลยนะฮะแต่พอมาทำแล้วปรากฏว่าเราชอบถอนตัวไม่ขึ้นเลยนี้ยาวเลยแล้วก็กะว่าคงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่ไหวครับ
อืม ครับ น้องอั๋นครับ น้องอั๋นมีโอกาสเป็นครูสอนภาษาไทยให้กับชาวเวียดนามนะครับ
ครับ
วิธีการสอนคนปกติด้วยวิธีของคนตาบอด
อืม
น้องอั๋นเองมีวิธีการหรือว่ามีเทคนิคการถ่ายทอดยังไงอะครับ
อืม อืม อย่างนี้นะครับคือ อย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะสอนใครเราจะต้องมีความสามารถทำให้คนคนนั้นสามารถอ่านได้ก่อนเรามองไม่เห็นเราเขียนบนกระดานดำไม่ได้ใช่ไหมผมก็ใช้วิธีการพิมพ์ครับพิมพ์สัมผัสในช่วงที่ผมสอนช่วงแรกๆผมสอนออนไลน์เนี่ยผมก็ใช้วิธีการง่ายๆเลยพื้นฐานสุดๆคือใครจะเรียนผมก็จะคอลไปสอนคนนั้นผ่าน Messenger ก็ดี ไลน์ก็ดี Skype ก็ดีนะฮะ
อืม
แล้วเวลาที่ผมต้องการจะสอนคำไหนผมก็จะพิมพ์คำคำนั้นไปอย่างเช่นผมอยากจะสอนคำว่าพระเอกผมก็จะพูดโอเคคำนี้ออกเสียงว่าพระเอกนะพระเอกมันเขียนอย่างนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือพูดถึงหลักสูตรในส่วนการสื่อสารนะครับส่วนในเรื่องการทำยังไงให้คนที่เขาเริ่มเรียนภาษาไทยตั้งแต่แรกเนี่ยอ่านได้ผมก็ไปคิดหาวิธีมาคือด้วยความที่ผมเองไม่รู้นะครับว่ากอไก่ขอไข่คอควายอะไรในอักษรไทยมันเป็นตัวยังไงผมไม่รู้เลยจริงๆผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาไงดีว่าโอเคอย่างนั้นเราไปหาพยัญชนะแล้วก็สระพวกเนี้ยมาจากเน็ตก่อนแล้วหลังจากนั้นเราเอาตัวเลขมาใส่แล้วกันอย่างเช่นพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวใช่ไหมครับผมก็โอเคพยัญชนะตัวแรกคือกอไก่ผมก็เอาเลขหนึ่งมาใส่ทีนี้เราก็จำไว้ว่าเลขหนึ่งคือกอไก่นะชอช้างมันคือเลขสิบนะอะไรเงี้ยผมจำได้ทีนี้พอผมจำได้ปุ๊บเวลาผมสอนเนี่ยผมก็จะสื่อสารกับคนตาดีเลขหนึ่งหน้าตาอย่างเงี้ยคือกอไก่อะไรเงี้ยครับอย่างนี้เลยเลขเจ็ดคือตัวอะไรตัวอักษรที่ยี่สิบห้าคือตัวนอหนูมอม้าเลขสามสิบสามเงี้ยผมใช้วิธีการสื่อสารกับเด็กผ่านตัวเลขพวกนี้
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายผมก็เลยสอนได้ครับซึ่งมันก็มีรายละเอียดของมันซึ่งมันยาวแต่หลักคร่าวๆเป็นอย่างนี้ในส่วนของการสื่อสารถ้าใครเพิ่งเริ่มเรียนเนี่ยผมก็ใช้วิธีการอธิบายทุกอย่างเป็นภาษาเวียดนามทั้งความหมายแล้วก็วิธีการใช้นะครับจนกว่าเมื่อไหร่ที่ในคลังคำศัพท์ของเขามันมีคำศัพท์เยอะแล้วผมก็จะเริ่มเปลี่ยนมาสอนเป็นภาษาไทยแล้วก็จะตกลงกับเด็กว่าโอเคคำไหนที่เราเรียนไปแล้วเราจะไม่พูดภาษาเวียดนามอีกต่อไปแล้วนะคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับ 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 แล้วกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสนใจเข้ามาเรียนกับเรามีมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับแรกๆผมจำได้ผมเริ่มสอนภาษาอังกฤษก่อนพอเราเริ่มสอนภาษาอังกฤษปรากฏว่าอืมก็มีคนให้ความสนใจมาเรียนกับเราผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันมีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ถ้าเราเริ่มสอนภาษาไทยล่ะภาษาไทยเป็นภาษาแม่ของเราเราเป็นเจ้าของภาษาเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าก็เริ่มมีคนให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจมาเรียนในช่วงแรกๆก็เริ่มอยู่ได้เริ่มอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วสอนอย่างเดียวก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่าชาวเวียดนามส่วนใหญ่เขาเปิดใจกับครูซึ่งมีความพิการทางการมองเห็นสักแค่ไหนผมก็เลยใช้วิธีการปกปิดความจริงข้อนี้เอาไว้โดยที่ผมไม่บอกนะครับว่าผมเป็นคนตาบอดเวลาผมโพสต์อะไรผมก็ต้องให้เพื่อนหรือให้น้องตาดีมาดูให้อย่างละเอียดว่ามันเหมือนคนตาบอดเปล่าอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าข้อมูลตรงนี้มันเกิดรั่วไหลออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อการงานของเราแต่ปรากฏว่าความมันมาแตกในช่วงปี สองพันสิบเก้า อะครับนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตอีกเหมือนกันคือตอนนั้นผมสอนแบบกลัวคนอื่นรู้ว่าตาบอดมากนักเรียนเขาชวนไปกินกาแฟกาแฟผมไม่ไปนะกลัวเขารู้แต่พอปี สองพันสิบเก้า คือในประเทศเวียดนามเขาจะมีการจัดแข่งขันการเขียนบทความเขียนในหัวข้อเวียดนามใน สายตาของข้าพเจ้า แต่ด้วยความที่ผมต้องการที่จะให้มันมีอะไรใหม่ๆผมก็เลยไปเติมเป็นเวียดนามในสายตาของคนตาบอดอย่างข้าพเจ้า แล้วผมก็เขียนไปปรากฏว่ามันได้ที่หนึ่งพอมาได้หนึ่งปุ๊บปรากฏว่าทางหนังสือพิมพ์สถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆที่เวียดนามพากันรุมมาสัมภาษณ์ผมความมันก็เลยแตกว่าผมเป็นคนตาบอดตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เลยดังเปรี้ยงป้างในช่วงข้ามคืนเลยผมจำได้เลยช่วงพฤษภาปีสองพันสิบเก้าเนี่ยหลังจากนั้นผมก็เอาวะไม่ปงไม่ปิดมาแล้วก็เปิดตัวไปเลยแล้วกันว่าเราเป็นคนตาบอดแล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มจัดชมรมออฟไลน์นัดชาวเวียดนามที่มีความสนใจในภาษาไทยมาพูดมาคุยกันไปกินไปดื่มร้องคาราโอเกะคาราโอเกะก็เรื่อยมาเลยครับทีนี้ถามว่าตอนนี้ลูกค้าเยอะไหมก็ทำให้บริษัทผมอยู่ได้คือตั้งแต่ที่เริ่มสอนภาษาไทยมาจนถึงตอนนี้ก็เกือบหกปีละอีกไม่กี่เดือนก็ครบหกปีนะครับ
ครับ ครับ
พอเปิดตัวแล้วมีความสุขไหมครับ
คือช่วงแรกๆเนี่ยจู่ๆเรากลายเป็นคนดังเราก็แบบแอบกระหยิ่มยิ้มย่องอะแต่พอหลังๆแล้วผมมองว่าคือถ้าดังแล้วมันไม่ได้มาซึ่งเงินซึ่งทองมันไม่ต้องดังก็ได้เพราะมันเหนื่อยแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าคือพอเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วมีคนที่รู้จักเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้ว่าอุ้ยจริงๆแล้วชาวเวียดนามเขาไม่ได้ปิดกั้นเขาไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือไม่เปิดใจเลยนะคือหลายๆคนที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ยเพราะว่าเขาได้อ่านข่าวผมจากหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆหรือว่าจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆนะครับเขาก็ตั้งใจมาสมัครเรียนกับผมเลยเพราะว่าเขาได้เห็นถึงความพยายามนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีสื่อของเวียดนามหลายๆช่องมาเจาะชีวิตผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับทำให้ลูกค้าเยอะขึ้นไหมครับ
เยอะขึ้นครับทำให้ลูกค้าเยอะขึ้น
พี่แอบอยากรู้ครับว่าจริงๆแล้วแรงจูงใจของคนเวียดนามที่อยากเรียนภาษาไทยเขาอยากเรียนเพราะอะไร
ครับพี่ อ๋อ
โดยหลัก
เอ่อหลักๆนะครับไม่มีอะไรมากเลยครับหลักๆจริงๆสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนของผมเรียนเพื่อเอาไว้ดูหนังเพราะว่าชาวเวียดนามเขาชอบดูหนังดูละครไทยกันมากเขาอยากดูแล้วเข้าใจเองแปลเองเพราะเขาไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่คนเวียดนามแปลเขาก็เลยอยากเห็นเองแล้วเขาติดตามดาราไทยพวกข่าวสารบ้านเมืองของไทยชาวเวียดนามเขาติดตามกันเยอะเป็นเรื่องของการเมืองดารงดาราอะไรเงี้ยเกิดแก่เจ็บตายบวชศึกอะไรยังไงรู้หมดแล้วเหตุผลต่อมาก็คือเรียนเพื่อไปเที่ยวครับผม
และในทางกลับกันอ่านคิดว่าทุกวันนี้คนไทยล่ะสนใจเรื่องของภาษาเวียดนามเพียงพอหรือยังหรือจำเป็นต้องเรียนรู้บ้างจะได้มีการแลกเปลี่ยนกัน
ผมมองว่าคือเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยคนไทยยังให้ความสนใจในภาษาเวียดนามน้อยมากเมื่อเทียบกับชาวเวียดนามที่สนใจภาษาไทยนะครับแต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนก็ถือว่าคนไทยให้ความสนใจภาษาเวียดนามมากขึ้นครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการเข้าไปทำธุรกิจที่ประเทศเวียดนามนะครับโดยเฉพาะพวกนักลงทุนเนี่ยเขาจะไปเปิดบริษัทห้างร้านที่นั่นไปประกอบการที่นั่นก็เลยเป็นสาเหตุทำให้หลายคนอยากจะไปสมัครงานอะไรเงี้ยครับก็ต้องเรียนรู้ภาษาเวียดนามอะไรเงี้ยครับ
ครับน้องอั๋นครับน้องอั๋นเปิดบริษัทสอนภาษาเปิดที่ประเทศไทยหรือว่าเปิดที่ประเทศเวียดนามครับ
ประเทศเวียดนามครับ
ก็แสดงว่าการทำงานก็ต้องไปทำงานที่นู่น
อ๋อคือเมื่อก่อนทำที่นู่นแต่ด้วยความที่ ไหนๆก็ได้ออนไลน์มาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก็เลยออนไลน์ยาวมาเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครพนมเพราะผมมองว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ดีอะไรเงี้ยครับ
แล้ว อืมครับแล้วการดูแลบริหารจัดการที่เวียดนามก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนร่วมบริษัท
น้องคนนั้นตอนนี้เขาก็อยู่ที่เกาหลีครับก็คือคนละทิศคนละทางครับผมแล้วก็บรรดาครูๆทั้งหลายที่เพื่อนมาช่วยเนี่ยก็อยู่กระจัดกระจายกันตามเมืองต่างๆที่เวียดนามนั่นแหละครับ
อ๋อ อืม ก็ใช้วิธีการออนไลน์เป็นการสื่อสารส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆระยะหลังมันเกิดปรากฏการณ์นี้เยอะมากนะครับท่านผู้ฟังครับเรียนออนไลน์เรียนผ่านติวเตอร์ออนไลน์กวดวิชาทุกรูปแบบเดี๋ยวนี้ออนไลน์ไปหมดจนเรารู้สึกว่าครูไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในห้องเรียนหรือไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในสถานที่จริงๆแล้วซึ่งจริงๆแล้วอาจมีแผนจะกลับไปเวียดนามไหมครับระยะอันใกล้เนี้ยฮะ
ครับ
ถ้าให้กลับไปก่อร่างสร้างตัวหรือว่าลงหลักปักฐานเลยนี่อาจจะยังครับยังผมไม่กล้าตอบว่าไม่เพราะผมมองว่าผมอยู่เวียดนามมาก็นานพอสมควรถึงเวลาที่ผมจะต้องมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนบ้าง
อยาก ช่วงระยะเวลาที่เราทั้งอยู่ทั้งเรียนทั้งทำงานและช่วงที่ติดอยู่กับสถานการณ์โควิดรวมๆแล้วกี่ปีครับ
ครับประมาณห้าปีครับ
ทั้งเรียนทั้งทำงานแบ่งปันเล็กน้อยได้ไหมครับช่วงสถานการณ์โควิดพลิกบ้านพลิกเมืองพลิกโอกาสแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างลำบากไหมในฐานะคนไทยในต่างแดน
ครับ โอ้ เออ ครับคือสำหรับผมแทบจะไม่ต้องเผชิญกับความลำบากในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วประเด็นก็คือผมก็แปลกใจตรงที่ว่าทำไมจำนวนนักเรียนของบริษัทไม่ลดลงเลยทั้งๆที่อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า ช่วงข้าวยากหมากแพง
ครับ
ผมก็งงเหมือนกันนะครับคือชาวเวียดนามยังคงมาลงทะเบียนเรียนภาษาไทยกับทางบริษัทผมอย่างสม่ำเสมอครับสุดท้ายถ้าจะมีก็คงจะเป็นในเรื่องของความไม่สะดวกสบายเล็กๆน้อยๆซึ่งผมจะไม่เอามาบ่นเพราะว่ามีคนที่เขาลำบากกว่าเราเยอะในช่วงนั้นถ้าสิ่งเนี้ยทำให้เราเกิดความไม่สะดวกแค่เล็กน้อยเราเอามาบ่นคนที่เขาสูญเสียทั้งในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินเขาจะคิดยังไงผมก็ไม่บ่นเรื่องนี้สรุปแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรจะแชร์ครับ
ครับ
อันก็ในฐานะที่อันเคยเป็นทั้งนักเรียนและปัจจุบันเป็นครูแล้วคิดว่าอะไรคือการศึกษาหรือการเรียนรู้ในชีวิตครับ
ได้ครับ ครับ อย่างนี้ครับผมแยกอย่างนี้เลยกันการศึกษาเนี่ยจริงอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้รู้แต่ผมมองว่าจริงๆการศึกษาเนี่ยมันหลีกหนีความจริงที่ว่าถ้าคุณมีการศึกษาคุณก็ต้องมีปริญญาไปไม่พ้นเราไม่สามารถหลีกหนีความจริงข้อนี้ไปได้เพราะฉะนั้นความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือการศึกษาไม่ว่าคุณจะมีความรู้ความสามารถมากมายขนาดไหนคุณก็ต้องมีใบปริญญาหรือมีใบประกาศนียบัตรหรืออะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้คุณสามารถนำไอ้สิ่งที่คุณเคลมว่าคุณรู้คุณทำได้เนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพครับอันนี้คือการศึกษานะครับส่วนการเรียนรู้เนี่ยนะครับคือผมมองว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญต้องบอกไว้ก่อนว่าคนรอบข้างของผมไม่ว่าจะเป็นคนตาดีหรือคนตาบอดมีด็อกเตอร์เต็มไปหมดเลยครับมีแต่ด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยผมรู้จักด็อกเตอร์เยอะแยะมากมายนะปริญญาโทนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเยอะมากผมก็เลยคิดว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้ได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยฮะมีแต่ด็อกเตอร์นะเว้ยมีแต่ปริญญาโทนะเราปอตรีแต่ผมว่าเฮ้ยมันคงไม่เป็นไรมั้งผมคิดอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้จริงๆอาจจะไม่มีใครมาดูถูกเราแต่เรารู้สึกไปเองว่าเป็นน้อยหน้าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยไปตลอดเลยเหรอเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทที่เวียดนาม แต่พอผมเรียนไปได้ประมาณ สองสาม เดือน ปรากฏว่างานที่บริษัทของผมมันเริ่มไม่เดิน นักเรียนเขาเริ่มบ่นว่าผมไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องอื้อหือเรียนปริญญาโทก็ค่อนข้างหนักใช่ไหมสุดท้ายผมก็เลยสละปริญญาโท ทั้งที่ผมจ่ายค่าเทอมไปแล้วด้วยนะหลายหมื่นสละปริญญาโทเลย ผมต้องเอางานเอาบริษัทของตัวเองไว้ก่อนท้ายผมก็เลยกลับมาที่ว่าโอเค ต่อไปเราจะไม่คิดที่จะไปทำอะไรแบบนี้อีกแล้วไม่เรียนใครจะจบโทจบด็อกเตอร์อะไรให้เขาจบไป ผมหันมาให้ความสำคัญกับพื้นฐานมากๆ คือทุกวันนี้ผมกลายเป็นคนชอบเรียนภาษาอังกฤษ แต่ให้ผมไปเรียนภาษาอังกฤษแบบในคณะอะไรต่างๆผมไม่เอานะ ผมชอบศึกษาพวก idiom พวก phrasal verb พวกอะไรพวกนี้ผมชอบฝึกฟังฝึกอะไรอย่างนี้แบบเอาเป็นว่าเราไม่มีใบปริญญาก็ไม่เป็นไร ขอให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ เพราะว่างานของเรามันคือครูสอนภาษาเวียดนามครูสอนภาษาไทยนี่ เพราะฉะนั้นไอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยถือเป็นผลพลอยได้แล้วกัน แล้วผมก็เริ่มมาเล่นดนตรีเล่นเปียโนออกกำลังกำลังกาย ผมก็กลับมาสู่อะไรที่มันพื้นฐานสุดๆ ผมก็เลยสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าการศึกษาแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยคือสองสิ่งที่ไปด้วยกัน แต่การศึกษามันก็ควรยึดติดอยู่กับใบปริญญานะครับ ก็คือรู้จริงแต่ถ้าไม่มีอะไรมาเป็นตัวการันตี โอเค เราเชื่อแหละว่าเรามีความสามารถแต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดเหมือนเราอย่างเงี้ยครับ
กำลังจะบอกว่าการศึกษาอยู่ในระบบแบบแผนแต่การเรียนรู้มันอยู่ในชีวิตของเราและความสนใจ
ใช่ ใช่อยู่ในบทแบบแผนแล้วก็ต้องเรียนให้มันจบด้วยจะได้ใบปริญญามา
อืม
ครับน้องอั๋นครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องอั๋นนะครับได้ฝากแง่คิดดีๆตามมุมมองของน้องอั๋นเองนะครับว่าทุกวันนี้นะครับคนพิการชอบคิดว่าความพิการเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิตน้องอั๋นอยากจะปรับทัศนคติตรงนี้อย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้คนพิการเหล่านั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
อ๋อ เอาจริงๆผมมองว่าแนวคิดที่ว่าความพิการคือข้อจำกัดของชีวิตประโยคเนี่ยมันเป็นความจริงแล้วกันผมขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะฮะมันคือความจริงผมสนับสนุนให้คนคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้ไปเลยแล้วเราเอาความคิดตรงนี้มาต่อยอดเพราะอย่างนี้ไงก็ในเมื่อเรามีข้อจำกัดมีอุปสรรคมากกว่าคนอื่นไงเราถึงต้องมีความพยายามเพราะผมบอกกับตัวเองอยู่เสมอในช่วงที่ผม
ครับ
อยู่เวียดนามนะครับคือตอนนั้นผมก็แข่งกับคนตาดีคือกลัวไม่ได้ที่หนึ่งแล้วกลัวไม่ได้ทุนอะไรเงี้ยครับผมก็บอกกับตัวเองว่าโอเคเรามองไม่เห็นเรามีข้อจำกัดเราตาบอดเราอ่านหนังสือไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเพราะไอ้สิ่งสิ่งนี้แหละจะทำให้เราพยายามมากกว่าคนอื่นอีกผมก็เลยบอกกับตัวเองว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างถ้าเราในฐานะคนพิการใช้ความพยายามน้อยกว่าคนอื่นผลลัพธ์ที่ได้มันไม่มีทางเท่าคนอื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นถ้าโชคดีผลลัพธ์อาจจะเท่าคนอื่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าพยายามมากๆเข้าไว้ครับพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นสิบสิบร้อยร้อยพันพันเท่าก็ได้ไม่มีอะไรมาเป็นตัวการันตีหรอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงแต่ผมมองว่าถ้าโชคดีผลลัพธ์จะเท่าคนอื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขยันเท่าคนอื่นนะผลลัพธ์ที่ได้ไม่เท่าคนอื่นอย่างแน่นอนครับพี่ผมคิดอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับ
และที่ผ่านไปนั้นคือบทสัมภาษณ์ของแขกคนพิเศษของเราวันนี้นะครับ คุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมหรือน้องอั๋นนะครับ วันนี้เราได้รับประโยชน์มากๆ พี่รู้สึกปลาบปลื้มมากเวลาได้ฟังเรื่องราวของน้องนะครับ น้องเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เรื่องราวของชีวิตก็น่าสนใจ มันคือการเปลี่ยนแปลง มันคือการเรียนรู้ คือการปรับตัว การ ลองผิดลองถูก หรือรวมจนถึงการดิ้นรนของน้องอั๋นเองในการที่จะเดินหน้าไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้ยอมจำนนหรือว่าหยุดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่ขมวดท้ายก็น่าสนใจมากๆเรื่องของความพยายามของคนพิการที่ต้องพยายามมากขึ้นไป ถ้าเราไม่มีความพยายามเราก็จะอยู่กับที่เราไม่ได้มองข้ามว่าเราไม่มีข้อจำกัด เรามีข้อจำกัด แต่อย่าเอาข้อจำกัดเป็นสิ่งที่บั่นทอนจนทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้ หรืองอมืองอเท้า ขอบคุณมากๆกับเรื่องราวที่วันนี้มาแบ่งปันให้เรา และเราได้รับประโยชน์อย่างมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาสัมภาษณ์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะหยิบข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเรานะครับได้หยิบข่าวการทำบันทึกข้อตกลงเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพคนพิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่ห้องประชุมพระนครคีรีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยมีนางทิวรรณรัตน์อังกินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพคนพิการนางสาวจินดาวรรณประยูรรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีและหน่วยงานที่สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดเพชรบุรีร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนางทิวรรณรัตน์อังกินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวไว้ว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพคนพิการระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่งเขตสองและโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีและโรงเรียนที่สนับสนุนการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีผู้ดูแลผู้พิการในชุมชนและผู้ปกครองผู้พิการในจังหวัดเพชรบุรีให้มีความสำคัญตระหนักรู้มีความเข้าใจมีเจตคติที่ดีและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาและพัฒนาศักยภาพคนพิการให้สามารถช่วยเหลือตนเองและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับทั้งนี้จากการจัดตั้งหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีประจำอำเภอทั้งเจ็ดแห่งและสองโครงการเป็นหน่วยให้บริการช่วยเหลือผู้พิการในด้านการจัดการศึกษาการบำบัดฟื้นฟูการส่งต่อและการประสานงานกับหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเพชรบุรีพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการรุนแรงที่อยู่ตามบ้านและลดระยะทางในการเดินทางไปรับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีให้มีคุณภาพและสามารถพัฒนาศักยภาพของผู้พิการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งศูนย์นี้จะเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความดีงามและความมั่นคงต่อส่วนรวมที่จะดำรงอยู่อย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ